The Blue House Ghost หรือผีในบ้านสีฟ้า ที่ตั้งอยู่ในกรุงโซล เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับบ้านพักประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ ซึ่งมีชื่อว่า CheongWaDae หรือที่รู้จักกันในชื่อบ้านสีฟ้า เป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญทางการเมืองในประเทศเกาหลีใต้ ประวัติของบ้านสีฟ้า บ้านสีฟ้า เป็นที่ตั้งของสำนักงานประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ และมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองของประเทศ ชื่อ CheongWaDae มาจากสีของอาคารที่สร้างด้วยหลังคาสีฟ้า ซึ่งเป็นสีที่เกี่ยวข้องกับความโชคดี และความสงบสุขในวัฒนธรรมเกาหลี บ้านสีฟ้าได้รับการสร้างขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 และเป็นที่ทำงานของประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ ตั้งแต่ปี 1948 อาคารหลักของ CheongWaDae ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขา ซึ่งมีทิวทัศน์ที่สวยงาม และเป็นที่รู้จักกันดี ในฐานะที่ตั้งของเหตุการณ์สำคัญทางการเมือง และการตัดสินใจที่มีผลต่ออนาคตของประเทศ ตำนานเกี่ยวกับผีในบ้านสีฟ้ามีหลายเรื่องเล่า ที่เชื่อมโยงกับการปรากฏตัวของวิญญาณที่ยังไม่สงบ เรื่องเล่านี้มักจะถูกพูดถึงในวงการการเมือง และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักการเมืองเกาหลีใต้ แต่ละเรื่องมักจะมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์การฆาตกรรม ความโหดร้าย หรือการทรยศที่เกิดขึ้นภายในบ้านสีฟ้า ซึ่งทำให้วิญญาณของผู้ที่เสียชีวิตยังคงวงเวียนอยู่ในสถานที่นี้ เรื่องราวหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากที่สุด เกี่ยวข้องกับการปรากฏตัวของผีของพระมเหสีคิม ซึ่งเป็นมเหสีของพระเจ้าเซง โดยเฉพาะในช่วงที่เธอถูกสังหาร ในการทำรัฐประหารครั้งหนึ่งในสมัยก่อน การฆาตกรรมพระมเหสีคิมเป็นที่รู้กันว่า เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างทารุณ และไม่มีการพิสูจน์ว่าใครเป็นผู้กระทำ เรื่องราวนี้สื่อถึงการทรยศ และเชื่อกันว่าการฆาตกรรมของเธอ เกิดขึ้นเพราะความขัดแย้งในราชสำนัก การปรากฏตัวของวิญญาณของพระมเหสีคิมในบ้านสีฟ้า ถูกกล่าวถึงอย่างมากในช่วงปี 1950 S เมื่อบ้านสีฟ้าเป็นที่พักของประธานาธิบดี มีการเล่าว่าผีของพระมเหสีคิม มักจะปรากฏตัวในคืนที่มืด และบางคนที่อยู่ในบ้านสีฟ้าเคยรายงานว่า เห็นผู้หญิงในชุดประดับสีขาว เดินผ่านห้องโถงในเวลากลางคืน เสียงเดินหรือการหายไปอย่างรวดเร็ว มักจะเป็นลางบอกเหตุการณ์ที่ไม่ดี หรือเป็นการเตือนจากวิญญาณที่ยังไม่สงบ บางคนที่เคยเดินผ่านห้องเหล่านี้บอกว่า ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนกับการบอกลา อีกหนึ่งตำนานที่เกี่ยวข้องกับผีในบ้านสีฟ้าคือ การปรากฏตัวของวิญญาณของคนขับรถ ซึ่งมีชื่อว่า อีชองซู เขาคือหนึ่งในพนักงานในบ้านสีฟ้า ที่ถูกกล่าวหาว่ามีความผิด และถูกประหารชีวิต ในช่วงที่มีความขัดแย้งทางการเมืองภายในบ้านสีฟ้า เรื่องราวการตายของเขามีความลึกลับและซับซ้อนมาก และไม่มีใครสามารถอธิบายเหตุการณ์นั้นได้อย่างชัดเจน การฆาตกรรมของเขาถูกกล่าวหาว่า เป็นการกระทำของบางคน ที่ต้องการให้เขาปิดปากเกี่ยวกับความลับบางประการ ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติการภายในบ้านสีฟ้า หลังจากการตายของเขา วิญญาณของเขาถูกเชื่อกันว่า ได้ปรากฏตัวหลายครั้งในบ้านสีฟ้า มีการรายงานจากผู้คนที่ทำงานในบ้านสีฟ้า ในช่วงเวลากลางคืนว่า ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้น ในบริเวณที่คนขับรถของประธานาธิบดีมักจะจอดรถ และหลังจากนั้น ก็มีเสียงกระแทกหรือเสียงของประตูรถที่ปิดเสียงดัง ผู้คนที่มีประสบการณ์บอกว่า อารมณ์ของพวกเขารู้สึกกดดันและไม่สบายใจ เมื่ออยู่ในบริเวณที่เคยเกิดเหตุการณ์นี้ มีอีกเรื่องราวหนึ่งที่เชื่อกันว่า เป็นผีของผู้คนที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์การลอบสังหาร หรือการฆาตกรรม ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองภายในบ้านสีฟ้า แม้ว่าจะไม่ได้มีข้อมูลที่ถูกยืนยัน เกี่ยวกับเหตุการณ์ลอบสังหารที่แน่ชัดในบ้านสีฟ้า แต่ก็มีการเล่าเรื่องว่า ในช่วงเวลาของความตึงเครียดทางการเมือง ในช่วงที่บ้านสีฟ้า เป็นที่ตั้งของสำนักงานประธานาธิบดี มีบุคคลหลายคนที่เสียชีวิตในสถานการณ์ที่ลึกลับ บางคนกล่าวว่า ในช่วงที่พระประธานาธิบดีเดินผ่านห้องโถง หรือบริเวณที่เกิดเหตุการณ์การฆาตกรรม พวกเขาได้เห็นเงาหรือสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ เมื่อมีการพูดถึงผีในบ้านสีฟ้า บางคนที่ทำงานในสำนักงานประธานาธิบดี หรือผู้ที่มาเยือนที่นั่น มีการรายงานถึงอาการประสาทที่ไม่ปกติ เมื่ออยู่ในบางบริเวณ พวกเขารู้สึกถึงความกดดัน และอารมณ์ที่ไม่สบายใจในบางห้อง หรือรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แปลกประหลาด ในพื้นที่ที่ไม่มีสาเหตุ ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้บางคนไม่กล้า ที่จะเดินอยู่ในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการตาย หรือเหตุการณ์ที่ไม่ดี บทสรุป บ้านสีฟ้าในกรุงโซล เป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ และความสำคัญทางการเมือง อย่างไรก็ตาม มันยังเป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่า มีการปรากฏตัวของวิญญาณจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แม้ว่าจะมีการพยายามฟื้นฟู และรักษาความสงบในสถานที่แห่งนี้ เรื่องราวของผีในบ้านสีฟ้า ยังคงเป็นหนึ่งในตำนานที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้